ดูตัวอย่างดีๆที่น่าชื่นชมนะครับชาวจังหวัดน่านชื่นชมหมออนามัยที่เดินทางด้วยความยากลำบากไปดูแลชาวบ้านที่กักตัวป้องกันไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่ครับ ชาวน่านพากันแชร์โพสต์ร่วมกันชื่นชมหมออนามัยที่เดินทางข้ามเขาข้ามลำห้วยที่แสนลำบากมาตรวจชาวบ้านที่กักตัวอยู่บนดอยโดยเรื่องเล่าชีวิตหมออนามัยถูกเผยแพร่ผ่านเพจสื่อสารโควิด -19 น่านที่สะท้อนให้เห็นถึงความยากลำบากในการทำหน้าที่ของหมออนามัยตำบลน้ำพางอำเภอแม่จริมที่ต้องเดินทางขึ้นเขาข้ามลำห้วยเพื่อไปดูแลรักษาให้คำแนะนำผู้ที่ต้องกักตัวเองเป็นเวลา 14 วันหลังถูกเลิกจ้างงานและกลับมาอยู่บ้าน โดยส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขาใช้วิธีแยกกักตัวเองไปอยู่ที่กระท่อมท้ายไร่ใกล้ลำห้วยทำให้ไม่มีน้ำกินน้ำใช้ส่วนข้าวและอาหารแห้งญาติก็จะนำมาเตรียมไว้ให้เพื่อที่จะช่วยกันป้องกันไม่นำพาเชื้อโรคไปสู่คนอื่นๆในชุมชน นางสาวสถิธรกันทะนักวิชาการสาธารณสุขโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลน้ำพางกล่าวว่าผู้กักตัวรายนี้อยู่ในกระท่อมกลางป่าห่างจากหมู่บ้าน 3 กิโลเมตรต้องใช้เวลาเดินทางเข้าไปหานานกว่า 1 ชั่วโมงท่ามกลางอากาศที่ร้อนระอุทีมงานเหนื่อยกันบ้างแต่ก็ไม่ย่อท้อเพียงอยากให้ทุกคนปลอดภัยปลอดโรคตามเป้าหมายคนน่านปลอดโควิด -19 พร้อมกับขอส่งกำลังใจให้กับทุกๆคนโดยเฉพาะหมออนามัยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอสม.กำนันผู้ใหญ่บ้านพี่น้องประชาชนในชุมชนในอีกหลายๆพื้นที่ทั่วประเทศที่ยังคงทำงานอย่างหนักโดยมุ่งหวังให้ทุกคนนั้นปลอดภัยและเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
แล้วก็เผยแพร่ในการทำงานของชีวิตหมออนามัยแล้วก็ภาคีเครือข่ายนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ทางรพ.สต.ของเราไม่ได้ทำคนเดียวก่อนหน้านั้นเรามีมาตรการแล้วก็การ ดูแลผู้กักตัวนะคะ ในระบบของกระทรวงสาธารณสุขนะคะเป็นมาตรการเดียวกันทั้งประเทศแล้วก็มาระดับจังหวัดแล้วก็อำเภอค่ะแล้วก็มาสู่ตำบลนะคะขอให้ทุกคน อดทนสู้นะคะ แล้วก็ ดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ กำลังใจค่ะสำคัญที่สุดนะคะ ถ้าเหนื่อยถ้าท้อก็ขอให้ทุกคน จงมีพลังในการสู้แล้วก็เพื่อที่ชุมชนของเราและประชาชนของเราจะได้ ห่างไกลจากโควิดแล้วก็มีสุขภาพที่ดีกันทุกคนค่ะ